มา อีสานบ่เจ้าสิพาไปขึ้นเคียงบิน <laughs> ขึ้นเรือบินเนาะ <laughs> อยากขึ้นเรือบิน <laughs> แต่ว่าคนหลายนะพี่น้อง อันนี้อาจสิบ่ได้ขึ้น ย้าน <laughs> สวยสวย อันนี้อยู่สัตหีบเด้อพี่น้อง อยู่ก่อนถึงแยกเกษมพล <laughs> ก่อนถึงกิโล 10 นะ นี่ร้านกาแฟ กาแฟใหญ่ <laughs> ว่าสิมากินกาแฟ ย้าน ช่วงนี้ย้านเบิด นู่นก็สิอีกลำหนึ่งกำลังสร้างอยู่ บ่ทันได้แล้วมั้ง บ่ทันได้พร้อม <laughs> อันนี้ก็สิเป็นลานจอดรถ <laughs> อันนี้ก็ทางเข้ามาซื่อๆ เบิ่งเขาอยากขึ้นบ่ ถ้าเขาขึ้นก็สิได้ขึ้น <laughs> ถ้าเขา เพราะว่ามันคนต้องจองคิวนะพี่น้อง ต้องจองคิวขึ้น ถ้าซั่นบ่ได้ขึ้น <laughs> เรือบิน <laughs> เรือจองคิวเนาะ นี่ การจองคิวขึ้นไปกินกาแฟ <laughs> ค่าขึ้นบ่วะติ ก็สิคนละ 100 ต่อ 15 นาทีบ่วะ <laughs> นะ คนละ 100 น่ะ ได้เครื่องดื่มคนละแก้ว ค่าขึ้นไปนั่งซื่อๆ บัสสคูลโรงเรียนกาแฟบ่วะ <laughs> มีคอฟฟี่บาร์พร้อมนะ นู่นก็สิเป็นเครื่องบินน้อยนะ นู่นสิซูมให้เบิ่ง <laughs> คือจั่งของเล่นนี่แหละ <laughs> นะครับ ก็สิประมาณนั้นแหละ ก็บ่ค่อยมีหยังน่าดึงดูดใจ อันนี้ค่าเข้าค่าจอดรถนี่ 30 บาทเด้อพี่น้อง 30 บาทพุ้นเด้เนี่ย แพง พุ้นล่ะ เบิ่งเพิ่นเซลฟี่เจ้าของ <laughs> โอ้ยเนาะ ถ้าแดดร่มลมตกนี่ อากาศสิดีเลยแหละพี่น้องนะ อันนี้แดดมันฮ้อน <laughs> ฮ้อนคักเว้ย <laughs> พร้อมกับลูกสาวใหญ่ <laughs> สาวน้อยบีบี <laughs> โรงเรียนปิดมื้อนี้พี่น้องเนาะ อยู่ริมถนนอย่างดี มองเห็นได้ชัดนะครับ <laughs> มื้อนี้บ่ขึ้นไปดอกพี่น้อง มันคิวมันยาว ก็สิขึ้นตรงด้านนี้ แล้วก็สิไปลงด้านหลังนะพี่น้อง นู่นหม่องทางลงนะครับ ก็เอามาฝากกัน พองามหูงามตาซื่อๆ นี่แหละ <laughs> เพิ่น <laughs> ถ่ายรูปให้กันเสยน่ะ <laughs> คือจั่งสิคักเนาะ เพิ่นว่า <laughs> <laughs> เรือบินบ่ได้ขึ้นก็ขึ้นรถจิ๊บนี่แหละ <laughs> สาวบีบี <laughs> เห็นแต่ขี่ลมเย็นดีซ่วยๆ ไว้ พุ้น <laughs> ความสุขเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องนะ <laughs> เออ สวยสวย ร่างกายต้องการน้ำ น้ำแข็งใส
ต้องการความเย็น
<laughs> มาเด้อ ผู้ใดสิกินน้ำแข็งใสอะ โอ้ มันบ่คือสมัยแต่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ พี่น้องเนาะ <laughs> มันมีหยังใส่แหน่บุนี่ <laughs> บ่คือ บ่คือ <laughs> นี่ก็เรือบินน้อย <laughs> นั่งกินน้ำแข็งใสอยู่ใต้เรือบินน้อยนี่แหละเนาะ คลิปสิมาขี่เรือบิน <laughs> ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหรรษา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>